เงินเดือนไม่พอ ไม่ใช่อบต. ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน อีแดง กำนันอีแดง เป็นอะไร ส.ส. ตุ้ย เป็นอะไรตกลงผู้นำ เป็นบ่ได้ แรกวันที่ว่ารถเมา จากโบดอนจักคอยไปงานศพแก่ตาทอง ถึงก็ไปไม่ถูก ถึงผมเป็นผู้นำไปครับ ไม่ใช่นำไปงานศพ กูแหลงผู้นำ หมายถึงว่าผู้นำประชาชนเด้ แต่รถไปงานศพก็ถูกลิงมือ ประชาชนทั้งรถ บ้าอยู่กูแหละ คือหมายความว่านำประชาชนให้ไปพบกับที่สุข อันนี้ก็เขาแกงอยู่นู่นไม่สุขก็รอสักเดียว ไปไหว้อะไร ไม่ใช่ไปยากข้าวก็ได้ ผมแหลงเพ้อ ปฏิบัติแหลงยากกับนายนู่นนี่ เวทนาแม่เจ้าพระคุณ คนเป็นผู้นำไม่ใช่คนเหมือนเธอได้ตัว คนเป็นผู้นำมันต้องรู้จักคำว่าเสียสละ แต่รู้จักไหมคำว่าสละคืออะไร รู้จัก คืออะไรสละ คล้ายๆกับลูกคำ แต่ว่าสละเยอะดีว่า ไม่ใช่สละนั้น สละอินโดนกรอบ สละที่พ่อพูดนี่หมายถึงว่าการให้ เขาขายไปแล้ว ไอ้รถปลูกก็ได้ปลูกแจกปลูกให้ อย่าแหลงว่ากูเกลียดปลูกเรา กูก็ใจชอบแบบนั้น ทำพอได้ไทยตั้งแต่ได้เป็นเจ้าอาวาส เฮ้ย แม่พอได้ แล้วไงดีแต่กูซัดกับไม้เท้าได้ซัดเปรตไปเลย ซัดมาลงแล้ว ซัดมาลงแล้ว แต่กูซัดต้มจุ่มได้ตอนเบอร์ยินนี่ ลงแล้ว แม่เอ้ย แม่ หิ้วไม้เท้าอีกหนึ่งโบยตายแล้ว นู่นผู้ใหญ่แววหิ้วเอ็มยังไม่แหลงที ผู้ใหญ่แววหิ้วเอ็ม เอ็มที่บอก หิ้วเอ็มร้อยไม้โบนั่งนี่ ตื่นบอกยุ่งวัว รำคาญนักหนา พี่นุ้ยนี่ก็แปลก ทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันกับอาจารย์ ทำไมอะครับพี่ เรามาศึกษาวิชาธรรมะ ผมเปรียบเสมือนท่านอาจารย์เป็นเจ้าบ้าน อยู่ในวัดเราบ้านไหน ก็ต้องให้ความเคารพคนที่เขาอยู่ก่อน ไม่เกี่ยว กูก็ไม่รู้จะรบกูรบบ่อย จริง เป็นปัญหา กว่าใจเลยตลก นายหนูนุ้ยตั้งแต่มาอยู่ในวัดนี้กับผมมันไม่เคยไหว้เลย ไซไม่ไหว้อะกับพระคร้าน ไซไหว้พระก็ไม่ใช่เคยได้เหรียญทอง ฮะ แหลงเปรตอยู่ปานนั้น ไซคร้าน มึงจะพูดอะไร ไหว้พระไม่เคยได้เหรียญทอง แต่ไหว้พระโนเหรียญทอง เป็นโบว่ายน้ำได้ปีหนึ่งหลายเหรียญ โอลิมปิกมั่ง เอเชียนเกมมั่ง พอได้กันด้วย เราไหว้พระได้เลย ไไหว้พระไม่ใช่เขาไหว้เอาเหรียญทอง เขาไหว้เพื่อพยุงศาสนา ไหว้เพื่อการเคารพ เขาไหว้ผ้าเหลือง ไหว้ผ้าเหลืองก็ไหว้พระ กูซื้อวอนมาตั้งแล้วกูกราบสักวันไม่ดีวะ นะ ไอ้มารศาสนากูเลย แหลงทีที่นายเท่งช่วยแหลงที อันลำบาก ให้ทำเรื่องแปลกๆ อยู่ อันไม่เคยได้ลำบากอยู่ปลอดอะไรว่าเคยจะรวยคน เคยจะเลื่อนคน ลองดูพี่นุ้ยพี่เท่ง ลองแหลงเท่งโทรมา ได้ มึงไหว้พระกูไหว้น้ำนะ สมมุติว่าต่อเช้าเราไปเที่ยวเกาะสมุยนะ ไปเที่ยวบ้านเปียมาริน เกาะสมุย ตุ้มเก้เรือบุรี เก้ไปตุ้มมรสุม คลื่นมาเรือจม มุย กูอยากถามว่านายเท่งจะว่ายน้ำหรือไหว้พระ ฮะ อันนี้ เท่งว่ายได้นี่ ฮะ อะไรเนี่ย ฮะ คืออะไร บอกไอ้จะทีว่ามึงว่ายได้ ไปนอนในนั้นได้ เสื้อชูชีพก็กูไม่ใส่ ชูชีพไปเปลี่ยนชูชีพ ไม่ใส่ มึงว่ายได้ ไม่ปักแจ็ค ถึงแจ็คกับไม่ได้ มึงว่ายได้ แจ็คกับไม่เป็นนี่ ว่ายได้ มึงไหว้พระมา ไหว้พระเลย ตั้งนะโมสามจบนะ พุทธัง สรณ บุย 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 ของน้ำมือปากอยู่